นะคะกล่องสุ่ม นะคะกล่องสุ่มเต็มยักกล่องสุ่มเต็มแล้วจ้า อ่ะ มีคนขอกล่องสุ่ม199อ่ะ โอ๊ปปะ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 ไม่บอกโอ๊ปปะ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 มาเลยเขาบอกมาเลย นะฮะ กล่องสุ่ม299ได้รับแล้วนะคะ ลูกค้า inbox มาแตกเลยบอกว่าไม่ทันเพราะว่าหนู inbox มาแตกเลยบอกว่าไม่ทันเพราะว่าหนูเปิดรับแค่พันเดียวแต่ระบบไม่ดูดเยอะมากเพราะว่าไม่ดูดเยอะมากเพราะว่า กล่องสุ่มรอบนั้นน่ะเหมือนหนูจะใช้ในกล่องสุ่มรอบนั้นน่ะเหมือนหนูจะใช้ในการโพสต์และคือให้ลูกค้าเข้าการโพสต์และคือให้ลูกค้าเข้าไปคอมเมนต์แล้วคือในคอมเมนต์นั้นไปคอมเมนต์แล้วคือในคอมเมนต์นั้นมันจะเป็นการดูดผ่านคอมเมนต์แต่มันไม่ค่อยดูดนะคะมันไม่เหมือนแต่มันไม่ค่อยดูดนะคะมันไม่เหมือนการที่เรามาไลฟ์สดลูกค้า F มาประมาณลูกค้าคอมเมนต์มา 2-3 พันแต่มันดูดแค่พันมันดูดยังไม่ถึงพันมันดูดแค่พันมันดูดยังไม่ถึงพันเลยนะคะ ใจซื่อต่อกันไม่มีวันระซื่อต่อกันไม่มีวันร้องไห้ร้องไห้ กล่องสุ่ม ขอเปิด อันนี้เพจอะไรเพจ อันนี้เพจอะไรเพจกลุ่มฟรีเข้าได้เลยนะคะคุณแม่กลุ่มฟรีเข้าได้เลยนะคะคุณแม่เป็นเพียงแนวทางนะคะ เอาไว้ดูแนวทางนะ เอาไว้ดูแนวทางกลุ่มฟรีเข้าได้เลยกล่องสุ่มก็เลยค่ะเลยค่ะทักเพจเลยค่ะการตามสินค้าค่ะการตามสินค้าค่ะการตามสินค้า ถ้าเกิน5วัน ถ้าเกิน5วัน3 4 4 5วันตามของได้เลยเราจะได้ตรวจสอบและเราจะได้ตามของให้อย่าให้มันเกินนานจนเกินไป ถ้ามันเกินนานเลยเนี่ยเราไม่รู้ว่าของหายไหมแม่ถูกต้องไหมคะเราไม่รู้ว่าของหายหรือเปล่าเราไม่รู้ว่าของมันไปตกอยู่ที่ไหนไปหล่นข้างคุ้งข้างคลอง หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้เราจะได้ตามให้ถูก ช่วงนี้ขนส่งอาจจะงานเยอะขับรถไวไปหน่อยขับเฉียวต้นกล้วยต้นกล้วยเอาไปแดกซะ2กล่องเลยหล่นหายไปแล้วหนูจะได้ตามถูกไงคะคุณแม่ นะเอางี้ถ้าเกิน 4-5 วันแม่ทักมาได้เลยทักมาถามทักมาให้ได้เลยนะถามทักมาให้ได้เลยนะคะแม่เลขพัสดุมันเช็คแล้วค่ะตามไม่ได้แต่ถ้ามันเกินไป7วันแล้วยังไม่ได้รับของเนี้ยแล้วมาทักเนี่ยมันตามยาก นะคะเนาะมันอาจจะ เนาะมันอาจจะมาบิดแรงไปหน่อยของกล่องกึ่งปิวหล่นข้างทางไปอย่างเงี้ยถ้าหายขึ้นมาทำไงอะแม่ แล้วเผื่อคุณแม่หนูสุ่มให้ทองเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยมันเสียดายนะทองเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยมันเสียดายนะ เสียดายความรู้สึก อ่ะ มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต ดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ มีหยาดน้ำทิพย์ฉลอมใจ ไม่ รักใจรักเป็น รักใจรักเป็นรักใจรักเป็นรักใจรักเป็นใจตาเป็นแต่ตาบาใจตาเป็นแต่ตาบา ทุกเวลา ทุกเวลาทุกนาที ทุกนาที แต่กล่องแม่ฟังนะหนู แต่กล่องแม่ฟังนะหนูจะเปิดให้กล่องสุ่มรอบเนี้ย แล้วก็ แต่หนูพูดไว้เลยนะรอบเนี้ยจะได้ของช้า กว่าปกติ2 วันเพราะว่า เดี๋ยวหนูจะขึ้นไปเอาของ นะคะเดี๋ยวหนูไปรับส่วนตัวเลยแต่เดี๋ยวหนูไปรับส่วนตัวเลยแต่ไม่บอกว่าเป็นอะไรเซอร์ไพรส์ โอเคไหม ได้รับของช้าหน่อยนะคะอาจจะวันหรือ2 วันจากปกติ 2-3 วันอาจจะช้าหน่อยนะคะรอบนี้